ปกตินะคะเราอาจจะเห็นเก้าอี้นวดที่มีขนาดใหญ่โตนะคะแล้วก็บางทีก็ไม่ได้เหมาะกับพื้นที่ภายในบ้านหรือภายในคอนโดเราเท่าไหร่นักนะคะวันนี้อุ้มพามารู้จักกับเจ้าตัวนี้เลยค่ะ OSIM uDiva ค่ะนอกจากเรื่องความสวยงามนะคะแล้วก็ความนั่งสบายของมันแล้วเนี่ยเจ้า uDiva ยังแฝงเทคโนโลยีต่างๆเอาไว้อีกมากมายเลยนะคะเดี๋ยววันนี้อุ้มมาเล่าให้ฟังกันเลยดีกว่าค่ะส่วนแรกนะคะเจ้า uDiva เนี่ยจะสามารถปรับระดับออกมาได้เนี่ยเป็น3ระดับนะคะระดับแรกคือระดับโซฟาค่ะก็คือไม่ต้องทำอะไรกับมันนะคะเราสามารถที่จะเอาโซฟาตัวนี้ไปตั้งไว้ตรงไหนก็ได้ในบ้านค่ะใช้พื้นที่ไม่เยอะมากนักนะคะส่วนที่2ค่ะถ้าเราต้องการที่จะยืดมันออกมากลายมาเป็นโซฟานอนนะคะใครอยากจะปรับเป็นนอนก็หยิบรีโมทมาค่ะแล้วก็กดนะคะพอกดปุ๊บมันก็จะ transform ตัวเองออกมาคือยืดออกมานะคะแล้วเราก็แค่จับเบาะนะคะตรงที่นั่งพับลงมาที่ขาทีนี้เราก็สามารถที่จะใช้มันนะคะเป็นโซฟานอนไม่ว่าจะเป็นนอนงีบนอนอ่านหนังสือพิมพ์นะคะหรือนอนดูทีวีค่ะก็อยู่ในทรงที่เหมาะสมนะคะแล้วก็สามารถที่จะ นั่งได้อย่างสบายๆค่ะแต่ถ้ายังไม่พอใจนะคะอยากได้เป็นเก้าอี้นวดเราก็แค่นั่งนะคะในจังหวะที่มันเป็นโซฟาทีนี้ก็กดรีโมทค่ะเพื่อ transform มันออกมาอีกครั้งหนึ่งนะคะพอ transform มันออกมาปุ๊บนะคะเราก็เอาขาใส่ลงไปในช่องที่เป็นช่องนวดขานะคะเพียงเท่านี้ค่ะเราก็จะกลายมาเป็นเก้าอี้นวดได้ทันทีแล้วนะคะจากโซฟาตัวเมื่อกี้กลายมาเป็นเก้าอี้นวดตัวนี้ได้แบบง่ายๆเลยทีเดียวค่ะส่วนนี้อุ้มชอบมากๆสำหรับในเรื่องของการ transform นะคะ พอกลายมาเป็นเก้าอี้นวดแล้วนะคะอุ้มขอมาพูดเรื่องเทคโนโลยีการนวดนิดนึงค่ะว่ามันนวดสบายขนาดไหนนะคะเจ้าตัวนี้นะคะมี 3D Powerball Technology นะคะประกอบกับ Dynamic 3D Massage นะคะคือจะเป็นลักษณะของลูกบอลเนี่ยค่ะที่มีการยื่นออกมาแล้วก็กดลงไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะการนวดจะคล้ายๆกับมือคนมานวดนะคะสมมตินวดที่ไหล่เนี่ยลูกบอลเนี่ยมันก็จะยื่นออกมาใช่ไหมคะแล้วก็ทำการกดลงไปที่ไหล่ของเรานะคะสำหรับคนที่เป็นพวก ออฟฟิศซินโดรมหรืออะไรแบบนี้ก็สามารถที่จะ ใช้ตัวนี้นวดได้นะคะส่วนขาค่ะก็จะมีทั้งการไล่เส้นนะคะแล้วก็บีบนะคะแล้วก็ด้านล่างอาจจะเราก็จะมีตัวที่มันเป็นการสั่นด้านล่างอีกด้วยนะคะผ่านการใช้งานโหมดต่างๆค่ะใครที่กลัวใช้งานไม่เป็นไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่ามันมีโหมด auto ค่ะเพียงแค่หยิบขึ้นมาแล้วก็กดตรงปุ่มตรงกลางเข้าไปนะคะมันก็จะสามารถเข้าสู่โหมดต่างๆได้แล้วเช่นโหมดที่เป็นนวดคอและไหล่นะคะหรือว่าจะเป็นโหมดสปาสปานี่ก็จะสบายขึ้นมานิดนึงอะค่ะแล้วก็ Happy Hour นะคะก็สำหรับพวกคนที่มีการ ทำงานอย่างเรานะคะแล้วก็จะมีโหมด Rumba โหมด Stretch นะคะหรือโหมดไปถึงโหมด Sleep นะคะแล้วก็สามารถปรับความแรงของมันได้ว่าอยากเป็น Low Medium หรือว่าเป็น High ก็สามารถที่จะเลือกได้ที่เมนู auto ด้านบนเลยนะคะแต่ถ้าโหมด auto ยังไม่สะใจนะคะเรามาลองเลือกโหมด manual กันค่ะโหมด manual เนี่ยสามารถทำให้เราเลือกเฉพาะจุดได้นะคะว่าจะนวดเฉพาะคอกับหลังหรืออยากจะนวดเฉพาะขาก็สามารถทำได้ค่ะเดี๋ยวมาสาธิตนิดนึงค่ะส่วนของการนวดคอกับหลังนะคะถ้าอุ้มมาเลือกในส่วนของการนวดเนี่ยมันก็จะเป็นการขยำแบบนี้อย่างที่อุ้มบอกนะคะว่าเจ้า power ball จะออกมาแล้วก็ขยำขยำค่ะ หรือเราจะเลือกเป็นทุบนะคะ ถ้าการทุบเนี่ยมันก็จะสั่น สั่นจนเหมือนตัวสั่นเลยอะค่ะ หรือถ้ากดเป็นเรื่องแบบทั้งคู่นะคะ ก็จะสั่นไปด้วย แล้วก็ทำการนวดไปด้วยในตัวค่ะ นี้สำหรับอุ้มชอบโหมดนี้ที่สุดนะคะ เพราะว่ามันสามารถนวดได้อย่างสบายเลยค่ะ ทีนี้ที่เท้านะคะ เราก็สามารถที่จะเลือกได้เช่นกันว่าจะนวดแรงนวดเบาอย่างอุ้มเนี่ยเป็นคนที่ชอบนวดเบา แต่ชอบให้มันสั่นใต้เท้านะคะ เราก็สามารถเลือกได้ตามที่เราต้องการเช่นกันค่ะสำหรับโหมด auto ที่อุ้มชอบมากที่สุดนะคะ คงจะไม่พ้นโหมดคอบ่าไหล่ค่ะ เพราะเวลาเราไปหาหมอนวดเราก็จะบอกเขาว่าอยากนวดแบบคอบ่าไหล่ใช่ไหมคะ เจ้าตัวนี้ก็สามารถทำได้ลึกค่ะ คือมันนวดได้ลึกจริงๆนะคะ ถึงเส้น แล้วก็มีการดึงคอนะคะสำหรับคนที่มีอาการออฟฟิศซินโดรมก็สามารถที่จะช่วยได้ค่ะ ที่อุ้มบอกว่ามันนวดได้ลึกนะคะ เพราะเท่ากับที่อุ้มเคยไปนวดของยี่ห้ออื่น หรือว่ารุ่นอื่นๆเนี่ย เจ้าตัวนี้เนี่ยนวดได้ถึงเส้นถึงใจสำหรับคนที่ชอบนวดแรงๆมากเลยนะคะ น่าจะชอบค่ะถ้าใครนวดเสร็จนะคะ ก็สามารถกดเมนูที่รีโมทค่ะ ก็สามารถกลับมาอยู่ในทรงโซฟาเหมือนเดิมนะคะ พอนวดเสร็จก็เก็บได้กระทัดรัด สบายแน่นอนนะคะ ทีนี้มันมากับทั้ง2สีค่ะ คือสี standing black แล้วก็สีมารูนนะคะสำหรับคนที่ชอบก็สามารถเลือกสีที่ต้องการได้ค่ะ แล้วก็ข่าวดีสุดๆนะคะสำหรับคนที่มีโซฟาเก่าๆอยู่ที่บ้านแล้วก็ไม่ได้ใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซฟาแบบไหนก็ตาม เก่าแค่ไหนก็ตามนะคะ ก็สามารถเอามาแลกเป็นส่วนลดนะคะสำหรับการซื้อเจ้า uDiva ได้ถึง 8,000 บาทเลยทีเดียวนะคะ จากราคา 69,900 บาทเนี่ยก็ลดไปเลย 8,000 บาท ถือว่าเยอะมากๆเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เขาจะเอาโซฟาเก่าๆของเราเนี่ยไปบริจาคที่วัดสวนแก้วก็ถือว่าเป็นการทำบุญร่วมกันไปอีกทางนึงนะคะสำหรับคนที่ชอบเจ้า uDiva ค่ะ ก็สามารถไปลองได้ตามช็อปต่างๆทั่วไปเลยนะคะ วันนี้อุ้มก็ขอฝากรีวิว OSIM uDiva ไว้ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ